มาดูที่บ้าน หนองกุงคชสารครับตำบล ขนวน อำเภอ หนองนาคำจังหวัดขอนแก่น เป็นที่แปลงนี้ครับ ถมด้านหน้าไว้เรียบร้อย กว้างไปตามถนนเลยครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาหมู่บ้านครับ มีน้ำประปาหมู่บ้านถนนลาดยางครับ เข้าไปในหมู่บ้านอีกสองร้อยเมตรครับหมู่บ้านอยู่นี่ครับ ถนนใหญ่อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเห็นสายไฟอยู่ ภูตรงนี้จะเป็นภูเวียงครับ ข้ามภูไปจะเป็นอำเภอเวียงเก่า มันจะเป็น ภูล้อมรอบครับ ถ้าเขามากับมาถนนใหญ่มานั่นแล้วก็เข้าบ้านหนองกุงคชสารเข้ามานี่ครับ แล้วก็เข้ามาแปลงที่ดินแปลงนี้ครับ สวยมากครับ เริ่มจากเสาต้นนี้ครับเข้าไป เสาต้นกลางแล้วก็อีกเสาหนึ่งอยู่ นู่นครับสุดๆนู่นครับแล้วก็ตัด ตัดตามแนวคันแทนะครับไป แล้วก็ตัดขึ้นมาครับ ขึ้นมาต้นต้นไม้นี่ครับ ขึ้นมาครับ ตามที่ถมไว้นี่ครับนี่ครับ หนึ่งไร่กับอีก ยี่สิบเอ้ยหนึ่งไร่กับอีกสองงานครับ บ้านผมก็เอิ้นไร่เครื่องครับ บ้านผมเอิ้นไร่เครื่อง อย่างงามเลยครับ ใครอยากได้ที่เอาไว้สร้างบ้านสวนทำนาได้ด้วยครับข้างล่างเดี๋ยวพาเดินไปดูครับ อันนี้ก็เป็นบ้านคนครับ เข้าไปอีกก็บ้านคนไปอีกครับ ตรงนั้นเป็น อ่าแท่งประปาหมู่บ้านครับ ติดหน้าถนนลาดยางครับที่เอาปันไดอีกพี่น้อง เนี่ยครับสุดๆแล้วครับ อันนี้ถมไว้เรียบร้อยครับพร้อมทำบ้านเลยครับ เป็นสองชั้นครับนี่ชั้นบนนี่เท่าถนน ชั้นล่างนี่ก็สูงขึ้นมา กว่า แปลงไร่นานิดนึงครับนี่ครับชั้นสอง ครับลงมาก็เลี้ยง ควาย มากินหญ้าครับควายมากินหญ้า มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอามานี่ แล้วก็ไปนั่นครับให้นาครับยางงามครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาครับนะ ตัดไปนำกันแนวกันแท้นะครับ ตรงไปนั่นครับ เห็นเสาป่ะครับ ตัดขึ้นมาครับ ตัดขึ้นมาก็เป็นแนวอยู่ครับ ตรงนี้มันเป็นโน้นอ่ากอไผ่ครับตรงนี้โน้นกอไผ่ซื่อๆเรามาอยู่เราก็ตกแต่งเอาครับ แปลงเอาได้งามเลย ยอดเลยครับ นะครับ ตัดขึ้นมา มันก็มีเสาอีกต้นหนึ่งอยู่นั่นครับ ก็ตัดตรงมาตรงผมยืนครับ แล้วก็ตัดไปเลยครับ ขึ้นไปนู่นเลยครับ ถึงถนน นี่ครับ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับ นี่ครับ ดูวิวครับ วิวภูเวียงครับ นั่นครับ ตรงผมชี้ครับ อำเภอภูเวียงครับ ถ้าขี่เข้าไปก็คือเป็นอำเภอเวียงเก่าครับ ข้ามภูนี้ไปก็คือเป็นเวียงเก่า ก็คือเวียงเก่าจะอยู่ข้างในภูครับ ถ้าใครเคยมา อำเภอภูเวียง สุดๆครับแปลงนี้ สนใจติดต่อเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศ หรือ YouTube ช่อง ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศ ตรงข้างๆก็ติดซอยครับ ติดซอยบ้านสวนครับ อันนี้ซอยบ้านสวนเขาครับ มีไฟเหมือนกันครับ นู่นครับเข้าไปบ้านสวนข้างในเขาครับ แล้วก็ทำอาณาจักรบ้านสวนเขา แล้วก็ทำนาครับ นี่ครับ แปลงนาเขาครับ นู่นครับ นี่ก็น้ำประปาหมู่บ้านครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ